น้องดังมากใน TikTok นะคะ แล้วเขาบอกว่าขายดีมาก แล้วคือแบบว่าคุณสมบัติของนางเนี่ยก็ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสจีสีดงแค่นะคะ ซึ่งเราก็ได้ ห่างหายจากการทำคลิปมานานมากเลยนะคะ แต่ว่าพอเรามาเข้ามาดูคอมเมนต์นะคะ ของแต่ละคอมเมนต์ในคลิปของเรานะคะ ก็เพื่อนๆขอกันมาเยอะมากเลยค่ะ ที่จะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวน้องตัวนี้ค่ะ มาแล้วนะคะ นี่น้องตัวนี้นะคะก็คือน้องเซรั่มสตอเบอรี่ค่ะ ซึ่งแบบว่าน้องดังมากใน TikTok นะคะ แล้วเขาบอกว่าขายดีมาก แล้วคือแบบว่าคุณสมบัติของนางเนี่ยก็คือแบบว่านางจะช่วยลดรอยด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ก็คือแบบว่าเราก็แบบมีความสนใจเพราะว่าเราแบบว่ามีรอยดำรอยแดงจากสิวก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันไม่หายสักทีแอนใช้มาหลายตัวแล้วนะคะ ก็เลยจะมาลองตัวนี้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแอนก็ได้ test กับแขนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็ของมาถึงเลยก็แบบว่าตื่นเต้นนะคะ ก็แบบว่า test กับแขนเลย แล้วก็อ่ะ test ไปแล้วก็ไม่ได้เกิดอาการแพ้นะคะ แล้วเราก็อีกรอบนึงก็มา test หลังหูนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะ ลองมาทากับหน้านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะลองเปิดดูนะคะ น้องก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นแบบที่บีบแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูดิ ดูนะคะ ดูเนื้อของเขาค่ะ คือแบบเข้มข้นมาก คือเพื่อนๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ แอนลองทาไปแล้วนะคะ คือแบบแค่นี้พอค่ะ คือแอนอะเป็นคนที่ชอบทาเซรั่มแบบเยอะๆนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เหมาะค่ะ คือแบบว่า นางแบบเยอะไปแล้วหน้าคือแบบดำเลย <laughs> ไม่ใช่แบบหน้าดำแบบคล้ำนะคะ ก็คือนางเข้มข้นมาก ไม่จำเป็นต้องทาเยอะค่ะ คือแบบว่าหยดเดียวค่ะ แบบที่แอนหยดให้ดูเมื่อกี้เลย ก็คือแบบว่า ทั่วไปหน้าแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทั่วหน้าแล้วค่ะ ตรงไหนที่มีจุดด่างดำก็เราก็จะเน้นเป็นพิเศษนะคะ น้องแบบเข้มข้นจริงๆ ก็คือแบบเนื้อเข้มข้นมากก็ดู ฉันใช้ไป2ครั้งนะ ฉันบีบไปเยอะมาก เพราะว่าตอนเช้าฉันไม่รู้ไงว่ามันต้องทานิดเดียว แล้วตอนเช้าฉันทาแบบเยอะมาก แล้วใช้แบบว่าทาแบบลูบเข้าไป <laughs> ลูบไปเข้ากับผิวนะ มันไม่เข้าแก ก็คือแบบว่า มันแบบ เป็นสีนี้เลย คือหน้าฉันแบบฉันมาร์กอะไรเข้าไปสักอย่างนะคะ คือน้องเจ้มจ้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทาเยอะ ทาเท่าที่ฉันทาให้ดูก็คือแบบว่าหยดใส่มือนิดเดียวนะคะจะหยดให้เบิ่งอีกนิดนึง เนี่ยก็คือมันติดแบบไม่ต้องบีบขึ้นมานะ ป้ายแบบนี้ แล้วป้ายกับหน้านะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เรียบร้อยว่าสั้น นะคะ แล้วก็ทา โอ้เสียดาย เอามาทาตรงนี้ นี่นะคะ ก็คือฉันชอบมากนะคะ ชอบมากชอบตรงไหนก็คือแบบว่านางมีความแบบเข้มข้นแล้วฉันคิดว่าฉันอะ390 บาท ฉันน่าจะใช้ได้เกือบ2เดือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันเป็นคนหน้าเล็ก <laughs> แล้วมันไม่ได้ทาเยอะ 390 บาทหารไปค่ะ หาร60 วันตกวันละเท่าไหร่ คือแบบคุ้มมาก ถ้ารอยสิวหายแล้วรูขุมขนแบบว่าปังนะ มันคุ้มค่ามากที่เราจะซื้อนะคะ ใครที่แบบว่าตามหาอยู่ฉันแนะนำ แต่กลิ่นน้องก็จะมีความแบบว่ากลิ่นหอมสตรอเบอรี่นิดนึง แล้วก็มีความแบบวานิลานิดนึง แต่ก็มีความแบบผสมแบบเหมือนกลิ่นเยี่ยวอูดกลิ่นเยี่ยวอูดกลิ่นเยี่ยวอูด ไปนิด <laughs> เขาจะมาจับฉันหรือเปล่าเนี่ย คือแบบฉันชอบนะ ฉันชอบ ก็ถือว่าดีนะคะ ใครที่กำลังจะไปตามหาซื้ออยู่ เอาหันอันนี้มาก่อน ใครที่กำลังจะไปตามหาซื้อตัวนี้อยู่ดิฉันแนะนำค่ะ คือแบบมันปังมาก แล้วแบบว่าฉันเห็นเขาขายดีมากเลยนะ ใน TikTok อ่ะ คือแบบ390 บาท ฉันว่าคุ้ม คือแบบอยากให้พวกเธอไปตำนะ เพราะว่าฉันลองแล้วเมื่อเช้าก็คือฉันลองทาเยอะ เพราะว่าฉันเป็นคนที่แบบว่าชอบทาอะไรเยอะๆ เพราะว่าฉันแบบถ้าทาแล้วหน้าฉ่ำๆจะแบบว่าจะมีความสุขมากเหมือนตัวเองหน้าแบบสาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้มันไม่ได้จริงๆแก มันทาเยอะไม่ได้ เพราะว่าแกทาเยอะหน้าแกจะดำเป็นสีนี้เลย <laughs> ก็คือเหมือนกับเอาช็อกโกแลตมาพอกหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ อย่าไปทาเยอะนะคะ ทานิดเดียวเนาะ อย่างที่ฉันทาให้พวกเธอดูเมื่อกี้นะ หยดเดียว เพราะฉะนั้นก็คือทำไมถึงบอกว่าคุ้มนะคะ คุ้มเวอร์ชันทำไมถึงบอกว่าคุ้ม เพราะว่านางใช้ได้นาน ฉัน confirm เลยว่านางใช้ได้นาน เพราะว่าฉันหยดนิดเดียวทั่วไปหน้าฉัน หรือฉันอาจจะเป็นคนหน้าเล็กแล้วก็เป็นคนสวยอะไรอย่างนี้ โอ้ยอย่าควรจะของเพราะฉะนั้นฉันแนะนำไปตามมาได้เลยนะคะ หรือใครที่แบบว่าอยากจะซื้อกับฉันนะ ฉันจะเอามาสิ้นเดือนนี้แหละ ฉันจะ ไปเปิดบิลมาสัก100 ขวด แล้วมาซื้อกับฉันนะ ฉันจะแปะลิงก์นะ มาจองไว้เลยนะ มาจองไว้เลยนะ100 ขวดนะ มาซื้อกับฉันได้เลยนะคะ อุ้ยขายของ ขายของนะจ๊ะ ขายของ อย่าลืมนะ ใครอยากได้มาซื้อกับฉันได้เลย390 บาทนะ กดลิงก์เข้ากดลิงก์ข้างล่างโหเด้ กดลิงก์ข้างล่าง ไปยามอเตอร์ก่อนกดฝั่งมาจองนะคะ วันที่30 ฉันจะเอามาสักประมาณ 30 หรือ 31 เกาะ เงินเดือนออกเมื่อใด สิ้นเดือนฉันว่าจะเอามาสัก100 ขวด เพราะฉะนั้นพวกเธอมาจองมาเลย ฉัน คิดว่าถ้าพวกเธอไม่ซื้อฉันก็ใช้เองนั่นแหละทั้ง100 ขวด เพราะว่าฉันคิดว่าฉันน่าจะใช้ตลอดนั่นแหละ ก็คือแบบว่าดีมากเลยอะฉันชอบ หลังจากที่ฉันทำตามใจพวกเธอและที่พวกเธอขอฉันมานะคะ ให้รีวิวแบบว่าครีมสตรอเบอรี่ให้ เซรั่มสตรอเบอรี่ให้ ต่อไปฉันจะตัดเข้าโหมดขายของ ตัดเข้าบทขายของจริงจังแบบขายจริงจังนะ ก็คือฉันขายสบู่ตัวนี้อยู่ก็คือสบู่นราญา ซึ่งใครที่เล่น TikTok น่าจะเคยผ่านหูผ่านตา เพราะว่านางดังมากนะคะ ซึ่งตัวนี้เจ้าของแบรนด์นางทำเองนะ นางทำสบู่เอง คือแบบทำสร้างโรงงานเองเลยจ้ะแบบออร์แกนิกมากๆ แล้วเปิดสบู่ออกมานะ คืออันนี้ฉันไม่อยากแกะอะฉันจะเอาไปขายเพราะว่าฉันใช้อยู่นะ ก็คือแบบว่าแกะสบู่ออกมานะ คือแบบกลิ่นหอมใบเตยมาก ล่าสุดแมวฉันอะ ไปแบบจะพยายามกินสบู่ฉันอะคือแบบว่าต้องระวังแมวมากนะ เพราะว่ามันหอมละมุนมาก ก็คือหอมใบเตยมาก ใครที่ใช้พวกเธอจะรู้สึกฟิน ตัวนี้ที่ฉันถืออยู่นี่59 บาท มีแค่ขนาด 59 บาทนะ ขนาดเทสไม่มีนะ เพราะว่าเขาแย่งกันมาก ล่าสุดฉันไปเปิดบิลมาแล้ว500 ก้อน 500 ก้อนเนี่ยเธอเหลือแค่100 ก้อนเองนะ เขาแบบแย่งกันมาก ไม่รู้ว่าเขาแย่งอะไรกันนะ แล้วตัวนี้59 บาท ตัวเนี้ย ถ้าพวกเธออยากได้ฉันแนะนำเลยนะ ใครที่เป็นสิวแพ้แม่แพ้อะไร ใครที่บอกว่าใช้แล้วดันสิว ใช้แล้วดันสิวไหมคะคุณพี่ ดันสิวบางชนิด ดันสิวบางชนิด ชนิดไหน ชนิดที่มันฝังอยู่ข้างในเนี่ย ในผิวหนังเราเนี่ย อย่างหน้าผากฉันเนี่ย ฉันใช้แล้วมันก็ดันขึ้นมาเห็นไหม แต่มันจะไม่ดันเยอะนะ ไม่ได้ดันแบบว่าดันพุบพับพุบพับพุบพับขึ้นมานะ มันก็ดันเฉพาะสิวที่แบบว่ามันแบบว่าอยู่นานแล้ว มันดันออกมาเพื่อที่จะให้มันว่ามันรักษาไง แต่ว่าบางตัวมันก็ดันไม่ได้หรอก สมุนไพรไม่ได้ช่วยดันสิวขนาดนั้น ไม่ได้มีแบบว่า ความสามารถขนาดนั้น บางตัวแบบฝังลึกนานแล้วเป็นสิวแบบหัวทอมเมโปมือนี่ มันก็บอกมาเลยสาว มูเธอก็ต้องบีบออก พอบีบเรียบร้อยแล้วมันว่าหัวอันที่มันอยู่ในเนี่ย ออกมาแล้วมันเธอก็เอาสบู่นะ สะอันคมคมแหลมๆสบู่นะถูทุกวัน แรกๆนะพวกเธอจะอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้ เธอใช้หมดหนึ่งก้อนแล้วเธอจะถามหานารายาอยู่ไหนโมเธอสิถามหา ฉันบอกเลยว่าฉันเป็นคนที่แบบว่าอาบน้ำปกติฉันอาบน้ำไม่ถึง5 นาที ล่าสุดแฟนฉันบ่นจ้ะ ว่าเธออาบน้ำนานจังเลย ทำไมเธออาบน้ำนานจังเลย เธอมีคนอื่นหรือเปล่า ฉันไม่ได้มีคนอื่น ฉันตีสบู่ เพราะว่าฉันอยากเข้าไปในห้องน้ำฉันอยากจะนอนในห้องน้ำเลย เพราะว่ามันฟินมาก มันหอม หอม แล้วเวลาอาบน้ำก็คือแบบว่าอารมณ์มารู้สึกแบบว่ามีความสุขในการอาบน้ำเหมือนผ่อนคลาย ใครที่ทำงานเครียดๆนะ ไปซื้อมาเลยสบู่นารายา เนี่ย 59 บาท นะคะ 59 บาท เนี่ยถ้ามุเธอซื้อหาก่อนเขาส่งฟรีนะ แต่ว่าอันร้านฉันบ่ส่งฟรี ร้านฉันคิด5 บาท เพราะว่าฉันบ่ได้กำไร ก็สุดท้ายแล้วใครที่เป็นสิวแพ้แมสแพ้อะไรนะคะ ที่เป็นสิวอักเสบก็ลองมาซื้อดูเปิดใจดูคือนางราคาถูกก็จริง การที่แบบเราซื้อของราคาถูกเนี่ยในช่วงยุคโควิดมันดีนะ ฉันบอกพวกเธอเลย คือมันดีแล้วถ้าเราซื้อแล้วราคาถูกแล้วมันรักษาหน้าที่เราเป็นสิวได้ มันยิ่งดีคูณ10นะ อันเนี้ยฉันเป็นชะนีที่แบบว่าเสียดายเงิน แต่ฉันก็ไม่ได้แบบไปเห็นของถูกแล้วอยากจะใช้ทุกอย่างหรอกฉันทดลองอะไรที่ฉันมา รีวิวให้พวกเธอเนี่ยก็คือแบบว่ามันดีหมดนะคะ แล้วก็สบู่ตัวดังที่แบบว่าทุกคนมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ฉันนะก็คือบอกว่านางดันสิวแล้วก็แบบว่าบอกว่าใช้แล้วแพ้ก็เศร้าตัวสาวแพ้มูเธอก็เศร้ามูเธอสิไปดันทุลังใส่เห็ดหยัง แพ้แล้วก็เศร้าก็เปลี่ยนตัวใหม่บ่แม่นว่าอันฉันรีวิวก็คือฉันเอาหนังหนาฉันหนังหนาผู้บ่าวฉันอันนั้นก็คือแบบว่าเขาใส่แล้วมันหายแต่ว่าเวลาที่เราจะซื้อหรือตัดสินใจซื้ออะไรเนี่ย ก็คือให้ดูดีๆดูรีวิวเยอะๆศึกษาเยอะๆต่อให้เป็นสมุนไพรบางตัวก็แพ้อย่างฉันเนี่ย เป็นชะนีที่แบบว่า แพ้อันว่านหางจระเข้ บางตัวฉันใช้ไม่ได้นะที่มีว่านหางจระเข้น่ะนะแล้ว ใครที่บอกว่าน้ำเกลือที่แบบว่าเช็ดหน้าแล้วสิวมันจะแห้งแฟนฉันอะที่เป็นสิวเยอะๆแล้วเขาเอาน้ำเกลือมาเช็ดหน้าสิวเขาแห้งเร็วมากตัดภาพมาที่ฉันฉันเอาน้ำเกลือมาเช็ดหน้ามืออื่นว่าสิวฉันขึ้นปุ๊บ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 ว้าย มันแล้วแต่ผิวหน้าคนบางคนใช้ดีบางคนใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นศึกษาเยอะๆอย่าไปเชื่อรีวิวเยอะเพราะว่าการรีวิวเขาเอาหนังหน้าเขาเขาไม่ได้เอาหนังหน้าเธอเพราะฉะนั้นฉันบอกตามความจริงนะฉันเป็นแม่ค้าที่จริงใจต่อพวกเธอมากถ้าเธอแบบว่าบอกว่าคุณแม่คะอันนี้ร้านคุณน่ะใช้ไม่ดีเลยฉันพร้อมสิรับผิดชอบหมดเธอเลยว่าเธอใช้แล้วเธอแพ้ แล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะซื้อก่อนที่จะเอาเงินในถุงเสื้อตัวเองเนี่ยในถุงกระเป๋าตัวเองเนี่ยนะในถุงว่าสั้นในถุงกระเป๋าตัวเองเนี่ยก่อนที่จะเอามาซื้อน่ะศึกษาดีๆก่อนว่าส่วนผสมในนั้นน่ะมันมีตัวไหนที่ตัวเองแพ้ไหม บางคนก็แพ้จริงๆแค่สมุนไพรใบเตยอะไรอย่างเงี้ยก็แพ้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามีอะไรที่แพ้ก็ไม่ต้องซื้อในส่วนที่ตัวเองแพ้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเนาะ เพราะฉะนั้นฉันก็จะมาบอกพวกเธอแค่นี้แหละนะคะไม่ต้องมาด่าฉันนะฉันไม่ได้เป็นคนขายอยากด่าไปด่าเจ้าของแบรนด์เขานู่น <laughs> เอาจริงๆนะเจ้าของแบรนด์เขาก็อยากจะทำให้แบบว่ามันดีให้ทุกคนใช้แล้วรักษาหายแล้วเขาก็จะได้ขายของดีนั่นแหละเอาจริงๆเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ เจ้าของแบรนด์เขาใช้แล้วหน้าเขาดีไง แล้วเขาก็อยากแบบว่าเอามาให้เขาคนอื่นใช้ แต่บางคนในแบบถ้าเขาแบบพิสูจน์มาแล้วใน100คนมันต้องมี1คนที่แพ้ จริงๆหนึ่งคนต้องมีใน100คนมี1คนที่แพ้เธออาจจะเป็น1ใน100ก็ได้1ใน100เธอคือคนที่แพ้สบู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นศึกษาดีๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกด Subscribe ให้ดิฉันหน่อยนะคะแล้วก็หากใครที่อยากจะให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องมาด่าฉันนะให้กำลังใจฉันแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ที่ตาฉันแดงๆนี่ก็คือฉันเป็นภูมิแพ้นะอากาศคือแบบว่า อากาศคือฉันอยู่ยากมากนะช่วงนี้ เสียงฉันก็แบบว่าไปแล้วนะคะแล้วก็ภาพข้างหลังที่หลายๆคนถามมาว่า ฉันไปทำที่ไหนฉันเอารูปฉันไปทำหรือเปล่าไม่ใช่นะคะฉันไปซื้อมาใน Shopee เนี่ยฉันซื้อมา100 กว่าบาทมาเธอไปซื้อเลย Shopee เขาแถมหอดหลอดไฟให้เพราะฉะนั้นไปซื้อเลยผู้ใดฉันขายของให้เขาพอ โอเคถ้าผู้ใดหาซื้อผู้ใดเธอก็บอกฉันฉันสิมาขายเอากำไรจาก100เขาฉันซื้อมา100ฉันสิมาขาย200ให้ไปเธอเพราะฉันมาสั่งกับฉันโหลด โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ